พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 104 ลำดับที่ 9 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2560 มีชื่อเรื่องว่า จุดจบของชีวิต
เว้าแบบภาษาง่ายๆภาษาบ้านเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ ไปไสก็ได้ยินแต่เพิ่นเดาะภาษาไทยภาษากลาง เฮาเว้าภาษาอีสานฟังง่ายๆก็พอละมั้งเนาะมื้อนี้ แต่ก็บ่เว้าหลายมื้อนี้เพราะหลวงพ่อก็เป็นเขาตั้งจังหวัดใส่ปากใส่ข้อหลวงพ่อ หลวงพ่อเลยเป็นหวัดเป็นไอ ก็ทำให้ เว้าอหยังมีแต่ไอไปนำพร้อม ถึงจะได้ให้ลูกหลานฟังมื้อเนาะ หลวงพ่อจะบอกหยังให้ฟัง เมื่อนี้หลวงพ่อจะได้กล่าว สังเวทนิยกถา คือกล่าวธรรมคำสอนที่เป็นความสลดสังเวชจิตใจ สำหรับพี่น้อง ลูกหลานทุกขู่ทุกคนที่ได้มาในงานศพ ส่งสรีระสังขารของคุณแม่ หุ่นเอง คุณแม่หุ่นเองแซ่นิ่ม ถึงแก่กรรม ด้วยโรคชราเมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2560 รวมสิริ อายุ ได้83 ปี 6 เดือน 13 วันโอ้ ลูกหลานไหลคักแท้ๆว่ะ เนี่ยคุณแม่ เมื่อนี้ก็เป็นวันที่5ตรงกับวันอาทิตย์ พวกลูกหลานได้มาพร้อมกันจากจาตุรทิศ ได้มาทรงสการ มาทรงคุณแม่ เป็น วาระสุดท้ายของเพิ่น เพราะนั้นขอให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกคู่ทุกคนลูกหลานทุกคน ที่มาในงาน ในคราวนี้ครั้งนี้ก็มา ทรงสการมาทรงศพ เพื่อ ข้าวนี้ ตาข้า ข้าวนาตาเอง มันมีพวกข้าวเป็นข้าวของไผ่ของมั่น บ่มีผู้ใดหลีกลี่หนีพ้นไปได้ เรื่องมรณะภัยคือความตายตัวนี้ เพราะนั้นขอให้พวกเฮาท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่า ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า พวกเฮาทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ในการประกอบคุณงามความดีในการสร้างบุญสร้างกุศล อย่าไปคิดว่าตายแล้วสูญเนอะ ตายแล้วเกิดอีก เอาหลวงพ่อเอาอย่างมาเว่าหลวงพ่ออินเอาอย่างมา เปรียบเทียบว่าตายแล้วเกิดอีก อันนี้ให้เฮาศึกษา ในหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีผู้ถามว่าเอ้าหลวงพ่ออินเชื่อคักปะนั่นบ่ ในหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อเนี่ยเชื่อเกินร้อย เพราะเหตุใด เพราะว่า เมื่อฟังแล้วได้ศึกษาแล้ว กับพวกเฮาก็นำมาปฏิบัติ ในเมื่อนำมาปฏิบัติแล้ว ก็เป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าที่เพิ่นแนะแนวไว้ได้เพิ่นเขียนแผนที่ไว้ เพิ่นว่าตายแล้วบ่สูญ อย่างที่พระพุทธเจ้าเพิ่นไปนั่งภาวนา อยู่โค่นต้นโพในพุทธคยาประเทศอินเดียนะ ถ้าว่าผู้ใดไปประเทศอินเดียจะเห็น ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่โค่นต้นโพมีต้นโพต้นหนึ่งอ่ะ นั่งสมาธิหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรง ดำรงสติเฉพาะหน้าเพิ่นกับภาวนากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกมีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออก จากนั้นพระองค์จิตใจของพระองค์ ร่วมสงบลงเป็นหนึ่งจิตใจร่วม จิตใจบ่ปุ่งบ่ฟุ้งบ่ซ่าน อย่างพวกเข้านางอยู่นี่เดี๋ยวก็คิดเรื่องนั้นเดี๋ยวก็คิดเรื่องนี้เดี๋ยวก็คิดเรื่องคือหอดลูกหอดล้านหอดบ้านหอดเมืองหอดกิจการ คิดโมโหโกธาหรือ แต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละเวลา คิดอยู่ตลอด นี่แหละอันนี้เพราะว่าจิตที่ปุ๋งฟุ้งซ่านนะ แต่บัดนี้เพิ่นบอกให้มันปุ๋งมันฟุ้งมันซ่านให้มันร่วม ให้มันอยู่กับลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็หู้ว่าจะหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออกมีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออก จากนั้นใจของเพิ่นร่วมเป็นหนึ่ง คือจิตบ่คิดออกไปทางนอกในวันจิตนิ่ง พ่อจิตร่วมสงบ ลงเป็นหนึ่งแล้วเกิดความรู้พิเศษขึ้นมา เกิดญาณทัศนะเกิดฌานเกิดความรู้พิเศษ ขึ้นมาในขณะนั้น เพิ่น มีความรู้ขึ้นมาเพิ่นระลึกชาติหนหลังได้ ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ คือกันกับเพิ่นมาเกิดชาตินี่ชาติที่แล้วนี่เป็นอย่าง เพิ่นมาจากไสลงมาเกิดในข้าวนี่ เพิ่นก็หูได้โอ้เรามาจากสวรรค์สันดุสิต แต่ก่อนที่จะขึ้นไปสวรรค์สันดุสิตเนี่ย ไปจากไส โอ้ในชาตินั้นเราเกิดเป็นพระเวสสันดร ได้บำเพ็ญทานจึงได้เกิดเป็น เกิดบนสวรรค์สันดุสิต พระกันไล่ไปอีกว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นพระเวสสันดรมาแต่ไส พันกไลไปอีก ไล่เลี่ยงไปตามลำดับคือญาณทัศนะของเพิ่นญาณทัศนะของพระพุทธเจ้าเนี่ยยาวนานฮะ เพราะว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติผลหลังได้ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนชาติ เมื่อเพิ่นระลึกชาติผลหลังได้เพิ่นกระเบิงโอเล่าเนี่ย ตัวของเล่ามนุษย์ของ ตัวของเราเองตายแล้วบ่สูญ มีภพมีชาติในอดีตชาติมากมายเลย บางชาติก็ตกทุกข์ได้ยากบางชาติก็ร่ำรวยบางชาติก็เป็นกษัตริย์ บางชาติก็เป็นคนทุกข์ อนาถาบางที่ก็เป็น งัวเป็นควายเป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นได้มากมาย อันนี้เพื่อระลึกชาติผลหลังได้บ่แม่นจิตเป็นคนก็เป็นคนอยู่ตลอดบ่แม่นได้ ชาติใดทำกรรมชั่ว เพิ่นก็ตกต่ำหมดไปถ้าว่าชาติใดทำกรรมดีเพิ่นก็ไปสู่สวรรค์ ได้เกิดเป็นมนุษย์ สูงส่ง แต่นี่พอถึงเที่ยงคืนบาทเนี่ย พอตอนหัวค่ำเนี่ยเพิ่นว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ย ตอนเที่ยงตอนหัวค่ำพอถึงเที่ยงคืนบาทเนี่ยพระองค์มองออกไปข้างนอก อย่างหลวงพ่อนางยึงสิแหละมองเห็นญาติเห็นโยมนั่งอยู่ต่อหน้าจังสิแหละพระพุทธองค์เพิ่นก็มองดูสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะว่าจุตูปปาตญาณ คือมองดูสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาแล้วเป็นอย่างบ่คือกัน ผู้หนึ่งเป็นจังหนึ่งเป็นคนคือกันแต่บ่คือกันเป็นสัตว์คือกันแต่บ่คือกัน บางตัวก็ฉลาดบางตัวก็บ่ฉลาดบางตัวก็มีความสุข บางคนก็ร่ำรวยบางคนก็ยากจนบางคนก็พิกลพิการ บางคนก็สติบ่สมบูรณ์ เป็นอย่างเกิดเป็นคนจึงบ่เหมือนกัน พระองค์ก็มองเบิ่งอีกปะเนี่ย เบิ่งแต่ละคนอีกมองดูวิญญาณ และตัววิญญาณไล่เลี่ยงลงไปปะเนี่ยมันเป็นอย่างมันยังบอกคือกัน พระองค์มองดูแล้วโอ้ การกระทำกรรมการทำกรรมทำบ่คือกัน คิดบ่คือกัน การกระทำบ่คือกันการพูดบ่คือกัน ในเมื่อคิดทำพูดบ่คือกัน กรรมเหล่านั้นจึงจำแนกให้สรรพสัตว์เกิดมาบ่คือกัน ถ้าว่าผู้ใดคิดดีทำดีพูดดี กรรมดีจะให้ผล ผู้นั้นจะไปในทางที่ดี ถ้าผู้ใดคิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว กรรมชั่วจะให้ผลผู้นั้นก็จะตกต่ำ อันนี้พระองค์มองดูแล้ว พระองค์จึงกล่าว ในโอวาทปาติโมกข์ว่าอักกตังดุกกตังเสยโย ปัจชาตปฏิดุกกตัง กรรมชั่วอย่าทำจะเลยดีกว่าเพราะกรรมชั่ว เมื่อทำลงไปแล้วกรรมชั่วจะให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง อันนี้คือเพิ่นตรัสไว้ เพราะนั้นสรุปแล้วก็คือพวกเฮาเนี่ยเป็นไปตามกรรม เพราะนั้นพวกเฮาได้มาได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สิ่งใดที่มันบ่ดีอย่าทำ ถึงในปัจจุบันนี่ก็เถอะนะ ถ้าว่าผู้ใดทำกรรมที่บ่ดีเฮ็ดที่สิ่งที่มันบ่ดี ไปลักไปขโมยไปปล้นไปจี้ไปขาไปแกง ไปคดไปโกงเขา ไปทำผิดกฎหมายบ้านเมืองอันนั้นแปลว่าทำบ่ดี ในเมื่อทำบ่ดีเขาก็จับเขาคุก ในเมื่อไปพูดบ่ดีอีกไปด่าเขาอีกไปโกหก ต้มตุ๋นหลอกลวงเขาอีกเขาก็จับเขาคุกอีก อย่างหน่อยก็ปรับไหมใส่โทษอีก นี่แหละ กรรมบ่ดี จะให้ผลจังสั้น ถ้าหากว่าทำกรรมดี การพูดดี แล้วก็มีสิริเป็นสิริเป็นมงคลสำหรับ ผู้ที่พูดและก็ผู้ได้ยินได้ฟังเป็นประโยชน์ในการได้ยินได้ฟัง พอเป็นแนวทางสำหรับพวก เฮาผู้ได้ยินได้ฟัง คนเฮาต้องอาศัยการได้ยินได้ฟัง เพราะนั้นการคิดก็ดีการทำก็ดีการพูดก็ดีไปในทางที่ถูกต้องไปในทางที่เป็นธรรม พวกเฮาอยู่ณสถานที่ใดจะร่มเย็นเป็นสุขอันนี้พระพุทธเจ้าเพิ่น พอถึงเที่ยงคืนเนี่ยเพิ่นได้มองดูสรรพสัตว์ทั้งหลายมองดูสัพโลกทั้งหลาย พระองค์จึงบอกว่าสิ่งที่มันซัวสิ่งที่มันบ่ดี อย่าเหตุอย่าทำเนอะถ้าเหตุทำลงไปแล้ว การที่กระทำลงไปแล้วนะมันจะเดือดร้อนเจ้าของเลยมันบ่เดือดร้อนผู้อื่น เพราะนั้นขอให้พวกเฮาลูกหลานทุกขู่ทุกคนเนอะเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าขอให้พวกเฮา ประกอบแต่คุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ อย่าง คุณย่ายของเฮานี่แหละ เพิ่นก็ประกอบคุณงามความดี มาโดยตลอด ลูกหลานของเพิ่น สืบทอด ตามพ่อตามแม่ที่แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวเขาวัดเขาว่าปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เพราะนั้นขอให้พวกเข้าลูกหลานทุกคนทำให้ต่อไปเรื่อยๆผู้ที่ บ่ได้เฮ็ดศีลบ่ได้ธรรมก็บ่แม่นสิรวยกว่าเฮาดอกมีแต่ทุกข์ใจบ่สบายใจพวกเฮาเนี่ย สร้างศีลสร้างธรรมอย่างหลวงพ่อนี่นะ หลวงพ่อบ่มีหยัง อยู่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้า หลวงพ่อก็มีความสุขมีความพอใจในลูกหลาน เพราะเหตุใดเพราะลึกระลึกถึงเล่าบริเหตุความสัวเสียหายยัง มีแต่ประกอบคุณงามความดี สิ่งที่มันบ่ดีบ่เฮ็ด บ่ทำบ่พูดในสิ่งที่มันบ่ดี เฮาพูดทำสิ่งที่มันดี มีความสุขใจเด้ เพราะนั่นขอให้พวกเฮาลูกหลานทุกคนนะ ให้ประกอบคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลบ่ถึง100 ปีดอก ต่างคนก็ต่างไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าว่าคนทำซัวไปนี่ คนเขาตำหนิอย่างหนึ่งได้ ถ้าว่าคนดีไปยังในหลวงเห็นไหมล่ะ ในหลวงเพิ่นไปเพิ่น มีแต่สร้างดีตลอด พระสกนิกรทั้งหลายเดียวนี่ก็ยังแห่เข้าไป ก่อนที่จะไป เขาไปกราบศพเพิ่นได้ก็ตั้งไล่ตั้ง7 8 9 ชั่วโมงคนนะยังคอยเขาไปถึงเพิ่นได้ นี่แหละคนดีในหลวงเนี่ยนะเป็นคนพระองค์เป็น ประกอบคุณงามความดี นี่แหละความดีนะเป็นอย่างสั้นเด้ท่านว่าคนชั่วนี่ ให้ไผได้กินไผก็จะอุดหูวันออกไปบ่อยากได้ยิน พอได้ยินเขามาแล้วก็อักกระอวนเพราะเหตุใดเพราะความชั่ว เพราะนั้นให้พวกเข้าทั้งหลายถึงจะบ่ดีเปื่อนปัน เหมือนกับในหลวงก็เถอะนะก็ให้เอาเสียวหนึ่งน้อยๆน้อยๆมาประพฤติปฏิบัติให้เป็นคนดีอยู่ในชุมชนสังคม ให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนสังคม บ่ให้เป็นขี้รังเกียจเดียดสันของชุมชนสังคม ก็ดีแล้วนะ และก็พร้อมกันก็ให้ สร้างบุญสร้างกุศลการทำมาหาเลี้ยงชีพก็จำเป็นการทำมาค้าขายก็จำเป็นแต่การเสาะแสวงหาทรัพย์เข้าสู่จิตใจก็จำเป็นและการสร้างบุญสร้างกุศลก็อย่าห่างเหินเกินไป เพราะว่าอาหารกายอย่างหนึ่งอาหารใจอย่างหนึ่งนะ อาหารกายก็คือนี่แหละข้าวน้ำโภชนาอาหารปัจจัยสี่นี่คืออาหารของร่างกาย ส่วนศีลธรรมบุญกุศลคืออาหารทางด้านจิตใจเฮ้าควรทำทั้งสองอันนั่นแหละทั้งอาหารกายอาหารใจทำคู่กันไป เมื่อเราทำอาหารทางด้านจิตใจแล้วนะ เสาะแสวงหาบุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจจิตใจจะ แน่นหนามั่นคงเด้จิตใจจะไม่ว่าเวอ้างว่างเงียบเหงาเศร้าซึม คันว่าพวกเข้าบ่มีบุญในกุศลในจิตใจ เฮาระลึกถึงมากขึ้นมาย่ำใดจิตใจของเฮาจะว่าเวอ้างว่างเงียบเหงาเศร้าซึม บ่ดีนะ เพราะนั้นขอให้พวกเฮาทุกๆคนนะ ถึงเฮาจะเสาะแสวงหาทรัพย์เงินคำทรัพย์สมบัติ ได้มากมาย เป็นผู้เฉลียวฉลาดในชุมชนสังคม แต่ว่าเฮาบ่ได้สร้างบุญสร้างกุศลนะ มันก็บ่ดีเด้ คันว่าเฮา สร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจแล้วมีแต่ความสุข หลวงพ่อเคยเปรียบเทียบว่าเงินคำทรัพย์สมบัตินี่ ถึงจะมากมีมั่งมีขนาดใดก็ตาม ส่งถึงโรงพยาบาล ญาติพี่น้องของเฮาเนี่ย ส่งถึงเมรุ เงินค้ำทรัพย์สมบัติเนี่ยส่งถึงโรงพยาบาลไปรักษาโรงพยาบาลเท่าไหร่จ่ายหมด บ่มีอันเพราะเขามีเงิน แต่หมอหมดความสามารถ แล้วว่าในเหตุไหนบ่เนี่ย ผลในสุดก็จุดจบของชีวิต ญาติพี่น้องถึงจะหักลูกเต้าเล่าหลานถึงจะหักปานใดหักกันปานใดก็ตาม มาส่งถึงเมรุนะ พอมาส่งถึงเมรุ เข้าไปแล้วก็ไปว่างดอกไม้จันทน์ ตั้งจิตอธิษฐาน คุณย่าคุณยายเอ้ย ผู้ขาได้ประมาทพลาดพลั้งด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ขอให้คุณย่าคุณยายอโหสิกรรมให้ผู้ขาด้วยเถิด และก็ผู้ขาก็คือกันนั่นแหละถ้าคุณย่าคุณยายได้ประมาทพลาดพลั้ง ทำอย่างเสียงใดผู้ขาก็ให้อโหสิกรรมกับคุณยาย คุณยายเด้อเนี่ย เสร็จแล้วก็ ว่างดอกไม้จันทน์แล้วก็ลงมานั่ง จากนั้นคุณยายก็เข้าไปสู่เมรุแล้วบัดนี้ก็ไฟเผา พอไฟเผาแล้วเหลือแต่กระดูกบัดนี้ ไปตามลำพังเลยบัดนี้ คุณยายไปตามลำพังแล้วอัตตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้ นอกจากบุญกับบาปเท่านั้นแหละจะเป็นที่พึ่งของเฮาต่อไปภายภาคหน้า เพราะนั่นแหละตายแล้วบ่สูญอย่างที่หลวงพ่อได้ว่าเบื้องต้นว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นรู้ได้แล้วเด้ ว่าตายแล้วเกิด อันนี้คือการพ่อคุณยายออกไป จากที่นี่แหละเพิ่นก็ไปหาเกิดแล้วทีนี้ไป ถ้าวันเพิ่นมีบุญมีกุศลเพิ่นก็พาเพิ่นก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นพรหมพลบาลนี่สวรรค์ชั้นฟ้าของเพิ่นแต่คุณยายของเฮาเนี่ยเป็นผู้จิตใจเป็นกุศลได้ พอเพิ่นออกจากภพนี้ชาตินี่เพิ่นก็คงจะเบื่อ ในร่างกายของเพิ่นโอ้มันทุกข์มันยาก ออกจากร่างกายไปแล้วนะผู้ขาจะไปอยู่สวรรค์ไปพักผ่อนอยู่สวรรค์ให้หายเหนื่อยซะก่อนให้จงเรามาเกิดสร้างบารมีอีกเพิ่นกจิวาจังสั้นแล้วนะ อันนี้ขอให้พวกเฮาทุกๆคนนะแล้วครูบาอาจารย์เฮาคือกันเด้ จังหลวงปู่หลวงตาที่เป็นที่รักเคารพของเฮาเนี่ยเพิ่นนั่งภาวนาแล้วเพิ่นจะหูจักได้เด้ ว่าตายแล้วบ่สูญตายแล้วเกิดอีกเพราะนั่งจิตใจสงบนะจิตใจสงบอย่างที่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าไว้นั่นน่ะจิตใจสงบนิ่ง พอสงบนิ่งแล้วจะเห็นได้เลยบัดนี้ ร่างกายกับใจใจกับกาย ร่างกายคือกันกับรถจิตใจคือกันกับคนขับรถนะคนขับรถกับรถเนี่ย มันเป็นจังสั้นละ ร่างกายนี่ถึงอายุของมันเอาไปเผาไฟทิ้งแน่ๆเนี่ย แต่ว่าโซเฟอร์รถออกจากร่างเด้ตายไกลใจนี่ตายบ่เป็นเพิ่นว่าน่ะน้ำมาทำตัวนี้ออกจากร่างไปปฏิสนธิในภพภูมิต่างๆเพราะนั้นขอให้พวกเฮา หาเงิน โซเฟอร์ให้หาเงินใส่กระเป๋าเจ้าของ คันว่าโซเฟอร์มีเงินแล้ว ออกจากรถคันนี้รถคันนี้มันห่างแล้ว ก็มีเงินแล้วก็เอาเงินใส่กระเป๋าไปซื้อรถคันใหม่ได้อีกสวยงามกว่าเก่าถ้าว่าโซเฟอร์ มีแต่เที่ยวมีแต่เตียมีเตียว มีแต่เตรมีแต่เล่น สนุกสนานเป็นมือเว้นไปบกคิดบ่อ่านนะ พอออกจากรถคันนี้ไปแล้วก็นั่นแหละบ่มีเงินบาทนี่ คันหาไปเกิดก็ไปเกิดพลบาทนี่เป็นหมูหมากาไก่เป็น สัตว์ที่ไรฉานไปแล้วบาทนี่เพราะบ่มีเงินบ่มีบุญนะคนบ่มีบุญเป็นอย่างนั้นเด้อคณะสัตยาญาติโยม การกล่าวสังเวชธนียกถาในมันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับการเวลา ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อนุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้มากคุ้มครองพวกเราขอให้พวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมขอให้สมหวังดังปรารถนาและก็พร้อมกันพวกเข้า เมื่อมา ทำบุญเมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรก็ให้น้อมจิตอุทิศ ถวาย น้อมจิต อุทิศส่วนกุศลต่อคุณโยมคุณยายที่เป็นญาติ เป็นปู่ย่าตายายเป็นญาติสนิทของพวกเข้าที่รักเคารพ ขอให้ดวงวิญญาณของคุณยายสิงสถิตอยู่ณสถานที่ใดก็ขอให้มีความสุข ตลอดไปและก็ขอพวกเข้าก็เช่นเดียวกันลูกหลานทุกคนก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกคู่ทุกคนเนอ